ขอทักทายแล้วก็ขอสวัสดีกับชาวราศีพฤษภทุกท่าน สำหรับในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบใจที่ท่านได้เข้ามารับฟังในคลิปของเรานั่นก็คือ ช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราก็จะมาชี้แนะแนวทาง เพื่อให้การสว่างไสวเพื่อเป็นแนวทางในการรับฟังถึงดวงชะตาของเรา ในช่วงที่ผ่านมานั้นในช่วงที่แล้วหรือว่าเดือนที่แล้วนั้น เราก็ได้รับบทเรียนกันมา มากมายบางท่านก็สมหวังบางท่านก็ ผิดหวังมีดีบ้างไม่ดีบ้างก็ปะปนคละเคล้ากันมา เปรียบเสมือนว่าดวงชะตาของเราในช่วงก่อนนั้นล้มลุกคลุกคลาน โอนเอียงไปโอนเอียงมาก็มีเปรียบเสมือนกับลูกโป่งสวรรค์ ตราบใดที่ยังมีลมมีแก๊สอยู่ก็จะล่องลอยไปตามสายลม ตราบใดที่หมดลมหรือว่าหมดแก๊สก็จะล่วงหล่นลงมาอยู่กับพื้นดิน ฉันใดก็ฉันนั้นก็เปรียบเสมือนกับชีวิตของคนเรา จะอยู่ด้วยบุญนำพาและวาสนาสูงส่ง ก็จะขับเคลื่อนนำพา ให้ดวงชะตาของเรานั้น มีความสมหวังและมีไม่สมหวัง ในชาติปางก่อนหรือว่าในชาติที่แล้วนั้นเราเคยทำดีเคยช่วยเหลือและ บรรดาสัตว์ต่างๆที่อยู่ร่วมโลกกับเราเราเคยให้ความกรุณานำพาเขา ไปในสิ่งที่ดีหรือว่าเราช่วยชีวิตเขาไว้ในครั้งก่อนนั้น ในช่วงนี้หรือว่าชาตินี้ก็จะนำพาตัวของเรานั้นประสบกับความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ในช่วงนี้เราก็จะมาเริ่ม กันที่ชาวราศีพฤษภว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีพฤษภนั้น ดวงชะตาของท่านแลดูโดดเด่นและจะมีพลังที่มหาศาลเกิดขึ้นเนื่องจากมีดวงดาวหลายดวงทำการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีความสว่างไสว จะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็จะมีความสำเร็จต่อเนื่องต่อจากนี้ไปท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีจะดีแบบที่เรียกว่าไม่เคยมีมาก่อนในช่วงก่อนนั้นในเรื่องของการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆถ้าหากว่าท่านใดทำการค้าขายหรือทำธุรกิจ ก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เสมอจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย เปรียบเสมือนว่าท่านมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินก็รู้สึกว่าจะคล่องตัวมากขึ้นชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเข้ามาอีกด้วยงานที่ท่านทำนั้นจะราบรื่นและจะมีความสำเร็จที่ดีจะส่งผลถึงการเงินการทองอีกด้วย ชาวราศีพฤษภนั้นจะเป็นราศีที่โดดเด่นในช่วงนี้ รวมถึงในด้านของโชคลาภอีกต่างหากใครชอบลงทุนอะไรรวมถึงในด้านของการทำมาหากินก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอันนี้ก็ให้ท่านเบาบางลงไปบ้างจะเป็นการดีจะถือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นยังไม่เข้าสู่ในเกณฑ์ของเราบางคนก็ได้บางคนก็เสียเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยับยั้งไว้บ้างในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราจะมีโชคมีลาภก็ควรจะเป็นในเรื่องของการงานเราได้งานที่ดีเราได้งานทำที่ดีมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาอันนี้ก็เรียกว่าตัวเรามีโชคมีลาภแล้วในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้น จะมีความสำเร็จอยู่เรื่อยๆจะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการทำมาหากินนั้นก็ถือว่าดวงชะตาของท่านมีความสดใสอย่างมากชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะเป็นเดือนที่ดีมีโชคมีลาภการงานก็ถือว่าดีท่านจะลงทุนอะไรก็จะเป็นผลดีจะมีกำไรเกิดขึ้นตัวของท่านนั้นจะมีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านทำงานก็จะมีความสนุกสนานไม่มีการเหน็ดเหนื่อยเพราะว่าในเรื่องการงานท่านทำงานที่ดีและมีศักดิ์ศรีมีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านจะทำงานอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านรวมถึงทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจและให้การช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าชาวราศีพฤษภนั้นมีการที่เรียกว่าไม่พอใช้หรือว่ามีการขาดมือท่านก็ไปขอหยิบขอยืมได้หรือว่าท่านจะไปกู้หนี้ยืมสินใครก็ได้ไม่มีใครเขารังเกียจเราในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองถือว่าท่านทำได้คล่องและทำได้ดีอีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมอาทิเช่นในช่วงของวันที่ 19 จะมีดาวพระเกตจะได้มีดาวอังคารเข้าสู่ในราศี กรกฎในช่วงของวันที่ 19 อันนี้จะส่งผลดีให้กับชาวราศีพฤษภอย่างมากท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีในเรื่องของการงานก็ดีในช่วงนี้ท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกแต่หากท่านพูดอะไรก็มีคนเชื่อมีคนนับหน้าถือตาท่านจะเอ่ยปากอะไรในช่วงนี้ก็มีคนเกรงใจมีคนเกรงบารมีท่านตัวของท่านนั้นในช่วงนี้ถือว่าท่านมีลูกน้องมีบริวารอีกมากมายการทำมาหากินจึงมีความสดใสมีความสว่างไสวในช่วงนี้ ในช่วงของวันที่ 24 อีกครั้งหนึ่งมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็เป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกัน เรามาพูดถึงในสิ่งที่ดีๆชาวราศีพฤษภนั้นท่านเป็นคนที่มั่งมีเงินทอง ท่านเป็นคนที่มีสมบัติพัสถาน มีบ้านมีช่องมีรถมีรามีพร้อมเรียกว่าสมบัติทรัพย์สินท่านมีเหลือกินเหลือใช้ ท่านมีไปจนกระทั่งมีให้ลูกให้หลานอีกต่างหากในเรื่องของมรดกนั้นก็ถือว่าท่านเป็นคนที่โชคดีท่านรับมาจากบรรพบุรุษอีกต่างหากและท่านก็มาทำได้อีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินของชาวราศีกรกฎนั้นจะไม่มีความตกต่ำหรือไม่มีการที่เรียกว่าอาภัพอับโชคท่านเป็นคนที่มีโชคมีลาภอยู่เสมอในช่วงต่อไปนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ชี้แนะแนวทางบางครั้งนั้นท่านก็ไปทำงานแทนเจ้านายของท่านก็มีเพราะว่าเจ้านายท่านให้ความไว้วางใจและให้ความสงสารเอ็นดูท่านเป็นคนอีกเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไม่มีหรือว่าไม่มีการทุจริตอะไรท่านเป็นคนที่บริสุทธิ์ท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจริงทำจริงทำอะไรก็ทำด้วยใจบริสุทธิ์ สิ่งไหนที่ไม่ดีท่านจะไม่ทำท่านเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในศีลอยู่ในธรรมท่านเป็นคนที่เรียกว่าอารมณ์ดีทำอะไรก็ยิ้มไป หัวล่อไปทำแล้วก็มีความสดใสมีคนใช้มากมายอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นท่านเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนที่มีวาทะพูดจาพร้อมและก็มีความไพเราะอีกต่างหากมีความอ่อมน้อมถ่อมตนท่านเป็นคนที่เรียกว่าไม่เย่อหยิ่งกับใคร ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีน้ำใจโอบอ้อมอารีอีกต่างหากก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่มีคนนิยมยกย่องท่านมากสมเกียรติสมกับเป็นบุรุษที่ดีงามดวงของท่านนั้นก็อยู่ในจุดดีจุดยืนที่ดีอีกต่างหากการเงินก็ถือว่าดีท่านจะมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการเงินการทองนั้นถือว่าท่านหาไม่ยาก ใครว่าการเงินการทองหายากแต่ชาวราศีพฤษภนั้นท่านบอกว่าหาง่ายท่านจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ท่านเป็นคนที่เรียกว่าออกไปรับจ้างก็มีคนจ้างท่านมากมายท่านเป็นเจ้านายก็มีคนรักถ้าหากว่าเป็นลูกน้องก็มีเจ้านายรักอีกต่างหากก็ถือว่าดวงของท่านนั้น ไม่มีการที่เรียกว่าตกต่ำท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภทำอะไรก็จะเกิดผลดีเกิดผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านชีวิตของท่านจะรุ่งโรจน์และจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดคนทั่วไปก็จะนิยมชมชอบท่านบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นผู้นำ ของชุมชนและแบบว่าบางคนก็อยากจะให้ท่านนั้นเป็นผู้นำที่เรียกว่าของหมู่บ้านอีกต่างหากท่านเป็นคนดีมีน้ำใจ ทำอะไรก็ไม่เคยรังเกียจกับใครทั้งนั้นก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่เรียกว่าพร้อมในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆนานาความดีความชอบก็มีอยู่มากมายชาวราศีพฤษภนั้นท่านเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดไม่ว่าใครจะทำอะไรท่านก็ช่วย ช่วยได้ท่านก็ช่วยหมดใจ เรียกว่าทั้งเงินทั้งทองท่านยอมทุ่มเทช่วยเหลือทั้งนั้น การทำดีนั้นจึงส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนั้นได้อยู่ดีกินดีทำอะไรก็มีความสำเร็จในเรื่องของคู่ครอง ก็ดีในช่วงนี้เขาก็ให้กำลังใจแต่ถ้าหากว่าท่านคบกันใหม่ๆกับคนอื่นหรือว่าตัวท่านในช่วงนี้ยังเป็นโสดเพิ่งจะไปเจอ สาวๆหรือว่าแฟนหนุ่มๆอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในช่วงนี้อาจจะมีที่เรียกว่าเราไปสวมต่อหรือว่าไปเจอต่อก็ได้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วเราต้องสืบดูให้ดีซะก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้นตรวจดูให้ดีซะก่อนคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนจะเป็นการดีอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภที่ฟังคลิปของเรานั้น จงใช้สติและก็จงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี